เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ 5 แยกลาดพร้าวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครภายหลังกลุ่มราษฎรประกาศนัดหมายรวมตัวในเวลา 16 นาฬิกาที่ 5 แยกลาดพร้าวเพื่อซ้อมต้านรัฐประหารที่มีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมระบุด้วยว่ารัฐประหารคือการล้มล้างการปกครองและถ้าการนั้นมาถึงประชาชนจะไม่ยอมอีกต่อไปนั้นเวลา 20 นาฬิกานายอรรถพล บัวพัฒน์หรือครูใหญ่กลุ่มขอนแก่นพอกันทีกล่าวปราศัยว่าเมื่อวานกลับอีสานแล้วไม่มีรถกลับเลยมีคนมารับกลับไม่มีรอยขีดข่วนแต่มีตำหนิอยู่อย่างเดียวบอกให้ใส่เครื่องแบบมานอกเครื่องแบบมาทำไมแต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วสายสืบไม่หัวเกรียนมาแต่มีรองทรงมาไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ได้นอนในคุกเมื่อวานนี้จะไปเข้าห้องน้ำและได้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเข้าห้องน้ำเจอผู้ต้องขังเขาบอกว่าครูใหญ่อย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวผมล้างห้องน้ำให้ก่อนผู้ต้องขังคนนี้มีน้ำใจมากกว่าเจ้าหน้าที่กว่าจะได้กินข้าวก็3 ทุ่มที่สน.มักกะสันกระจอกมากมีแค่น้ำเปล่าให้กินจากนั้นมวลชนปรบมือให้แก่นักโทษที่ล้างห้องน้ำให้ครูใหญ่นายอรรถพลกล่าวต่อว่าศาลให้ประกันตัวออกมาโดยมีคำสั่งว่าห้ามฝ่าฝืนกฎหมายในวันนี้จะไม่ฝ่าฝืนกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเขาบอกว่าผมยุยงปลุกปั่นก่อความไม่สงบวันนี้ผมจะยืนให้สงบที่สุดพี่น้องหากเกิดการรัฐประหารขึ้นในครั้งนี้จะเป็นการรัฐประหารครั้งแรกที่มีประชาชนออกมาต่อต้านมากที่สุดคนทำรัฐประหารจะต้องไม่มีแผ่นดินอยู่ฟ้าเป็นสักขีพยานผู้ใดที่รับรองรัฐประหารขอให้ตกนรกหมกไหม้และต้นทุนที่ผู้ทำรัฐประหารจะต้องเสียไปคือความศรัทธาวันนี้ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มาพร้อมกับพี่น้องคือแก๊งแครอทนอกจากปฏิรูปการศึกษาและสถาบันแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องคือการปฏิรูปศาสนาหากบ้านหลังนี้มีเพดานที่ต่ำกว่าหัวและยังมีเสาอยู่ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาผู้มีอำนาจและศาสนาทุกโครงสร้างมีหินมีทรายสิ่งหนึ่งที่ทำให้สิ่งนี้รวมอยู่ด้วยกันได้คือน้ำศาสนาเปรียบเสมือนน้ำศาสนาทำให้ทุกอย่างรวมกันได้หากเรารวบรวมศาสนาเข้าด้วยกันเพราะศาสนาแทรกซึมอยู่กับการศึกษาการเมืองวันนี้รัฐจะต้องแยกศาสนาออกจากการเมืองและจะต้องเลิกใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือสร้างความเชื่อที่ออกมาในวันนี้เพราะจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าผมยังปลอดภัยดีนายอรรถพลกล่าวและว่าถ้ามีหมายมาให้ไปโพธารามเมื่อไหร่พวกเราจะไปม็อบกันที่โพธารามเมื่อนั้นต่อมาสามเณรสหรัฐสุขคำล่าพร้อมด้วยสามเณรอีกหนึ่งรูปกล่าวปราศัยว่าเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนมีป้ายคำสั่งให้เรียกกลับต่างจังหวัดเพราะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอยากถามว่ามีบัญญัติในพุทธศาสนาหรือไม่สามนิ้วนี้ไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดก็ตามท่านจะได้รับความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันราชเอ๋ยหลังจากวันที่ 17 พฤศจิกายนมีการใช้ความรุนแรงต่างๆทำให้เป็นหวัดแต่พระท่านผู้ใหญ่ไม่ได้ทำอะไรนอกจากพ่นน้ำลายสลิ่มออกมาพระที่ออกมาแต่งบทแต่งกลอนให้รักชาติคือการเพิ่มความชอบธรรมให้แก่รัฐทั้งสิ้นอยากจะแจ้งไปยังสำนึกพุทธมาวันนี้ถ้าจะจับศึกให้มาจับศึกที่ม็อบเพราะเราคือพระของราษฎรสิ่งที่เราเน้นคือรัฐที่ไม่เน้นศาสนาใดศาสนาหนึ่งที่ไม่นำมาสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐแต่ถ้าจะแก้พรบสูงด้วยพระก็จะไม่มีสิทธิทางการเมืองราษฎรจะร่วมด้วยหรือไม่สามเณรสหรัฐกล่าวโดยมวลชนร่วมกันชู3นิ้วก่อนจะขอดู3นิ้วและตะโกนเผด็จการจงม้วยมอดแก๊งแครอทจงเจริญ